สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของโกเรจินนะคะ ก็ได้มาเยี่ยม ผู้ที่ทานแล้วเห็นผลนะคะ วันนี้เรามาถึงสมุทรสาครค่ะอำเภอกระทุ่มแบนนะคะ อยู่แถวนี้ตรงนี้เป็นร้านเสริมสวยค่ะ ร้านเสริมสวยเปิ้ลค่ะ ที่ถนนสุคนธวิท
สุคนทวิต
นะคะ ตรงนี้ทุกคนรู้จักกันดีผ่านไปผ่านมาถามใครรู้จักหมดเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเปิ้ลนะคะ คุณ ชยาภานะคะ สุขาบูรณ์
ค่ะ
นะคะขอโทษนะคะ คุณเปิ้ลตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปด ค่ะ คุณเปิ้ลอายุ สามสิบแปด แล้วจากที่ทางทีมงานได้รับมานะคะว่าทานโกเรจินมาแล้วประทับใจมากๆเลย อยากจะมาทราบอะค่ะว่าก่อนจะทานมีปัญหาอะไรแล้วทานแล้วดียังไงอะค่ะ ช่วยเล่าให้เพื่อนๆท่านอื่นฟังค่ะ
ค่ะ จากตัวเองนะคะมีปัญหาเรื่องสิวอะค่ะที่ว่าชอบขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ มี
ก่อนมีประจำเดือนค่ะ
ก่อนมีประจำเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือจะมีตามปกติคือแบบเพราะบางคนนี่เขาจะมีช่วงมีประจำเดือนแต่ว่าเรานี่มาตลอดไงคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็พอดี พี่
แล้วแล้วเดี๋ยวโทษนะคะแล้วสิวนี่มันขึ้นแบบน่าเกลียดหรือว่ายังไงคะถึงถึงถึง
คือ ขึ้นแล้วเนี่ยคือแบบ จะเป็นสิวเม็ดใหญ่นะคะคือการที่เขาจะจะยุบเนี่ยคือช้าลงคือต้อง
อ๋อค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เม็ดเดียวด้วย
ไม่ใช่เม็ดเดียวค่ะคือจะขึ้นขึ้นเยอะมากอ่าสำหรับตรงโทษนะคะช่วงข้างใต้คางจนถึงตรงข้างแก้มเนี่ยเรียงกันเลยประมาณเนี้ยก็พอดี
อ๋อ ค่ะ เรียงมาเลยอ๋อค่ะ
พี่เขา มาแนะนำ
แนะนำ แล้วทีนี้ก่อนตอนที่เป็นสิวเนี่ยคือเป็นมานานกี่ปีที่ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นมาตลอดอะค่ะเป็นมาตลอดจนเราหาผลิตภัณฑ์
อ๋อเคยทานอย่างอื่นเพื่อจะอยากให้หาย
เคยทานอย่างอื่นมาเพื่อที่อยากจะให้ ตัวเองดีขึ้นคือหายจากสิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราหามาตลอดแล้วแต่ทีนี้คือว่า
ก็ ค่ะ
ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
มันประสบเคยไปหารักษาหมอตามคลินิกไหมคะ
ก็ไม่ไม่ไม่เคยได้ไปรักษาตรงนี้ค่ะเพราะว่า
ไม่เคยทานแต่พวกอาหารเสริมที่ว่าดี
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราถ้าไปรักษาตามหมอเนี่ยคือเขาก็จะให้เราทานยา
ค่ะ
แล้วก็บวกกับ ใช้ครีมใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยเราก็เลยหาตัวตัวช่วยตัวเลือกแบบแบบ
อ๋อ
ที่ได้ ได้เกี่ยวกับ
รู้สึกว่าจะปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าแล้วก็คือ
ก็คือไม่ไปหาหมอแต่ว่า
คือว่าเวลาเราเราหยุดเราก็ยังไม่เป็นคือบางทีเราหยุดมีช่วงเราหยุดกินบ้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราไม่กินบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่เกิดยังไม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เราเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเราน่าจะทานเป็นผลิต
ค่ะ อืม พวกอาหารเสริม
อาหารเสริมดีกว่า
ก็ทานมาหลายยี่ห้อก็ไม่หาย
ใช่ค่ะไม่หาย
จนกระทั่งมารู้จักโกเรจินได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็รู้จัก
ใครแนะนำมาคะ
คุณพี่ภูริพัฒน์นะคะ
อ๋อคุณภูริพัฒน์ค่ะ
เพราะว่า อ่าพี่เขาเข้ามาแนะนำอ่าตอนแรกโทรมาก่อนโทรมาก่อนแล้วมาแนะนำผลิตภัณฑ์ก็เลยบอกพี่เขาว่าโอเคพี่ก็เข้ามาที่ร้านเปิ้ลละกันนะว่าเออก็เขาก็ขับรถมาแล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวตัวโคลลาเจนนี่ให้เปิ้ล
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จากที่เขามาแนะนำ ด้วยความที่เราเคยทานอย่างอื่นมาก่อน
ค่ะ
ความเชื่ออะคือเราความเชื่อถือนี่เรายังไม่แน่ใจ
ค่ะ
คือพี่เขาพี่เขามาแล้วพี่เขาก็ให้พี่เขาแนะนำเสร็จแล้วก็เขาก็ทิ้งใบเบอร์โทรไว้ให้ให้เราอ่านนะคะแล้วเสร็จแล้วพี่เขาก็บอกว่าพี่เดี๋ยวเปิ้ลขอดูก่อนนะเพราะว่าเปิ้ลสั่งอาหารเสริมตัวใหม่ตัวตัวตัวใหม่มากินอยู่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
พอหลังจากนั้นโอเคเราทานไปแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะอันตัวเก่าที่ว่าสั่งมาน่ะนะคะก็ไม่ดีขึ้น
เราก็ ใช่ที่สั่งมาก็ไม่ดีขึ้น
เลยหันมาดูตัวนี้
ใช่เลยโทรหาพี่เขาแล้วพี่เขามา
แล้วมาอ่านตรงไหนถึงแบบน่าจะกินนะคะในโบชัวนะคะ
ก็จากที่จากประสบการณ์ที่เราศึกษาเรื่องเรื่องผลิตภัณฑ์
ค่ะ อาหารเสริมค่ะมาเยอะค่ะ
นะคะ แล้วก็มันในในหนึ่งเม็ดของเขาเนี่ยมันมีเจ็ดชนิด
อ๋อค่ะ
เราก็ให้ความสนใจกับตรงนี้เพราะว่าได้ทั้งสุขภาพผิวพรรณแล้วก็ได้เรื่อง
อืม
สรีระรูปร่าง
อืม
ช่วยเรื่องการเผาผลาญอะไรเราได้ส่วนหนึ่งคือ
ค่ะ
พอเราอ่านดูแล้วเนี่ยเราถึงสนใจสนใจตัวนี้เราก็เลยโทรหาพี่เขาให้พี่เขามาเอาสินค้ามาให้เรา
ก็เลยโทรเลยใช่ไหมคะ แล้วทีนี้พอ
ลองใช้ดู
ตัดสินใจว่าจะลองตัวนี้ล่ะแล้วได้ทานยังไงคะ
ก็
วันละกี่เม็ดคะ
วันละสองเม็ด
วันละสองเม็ดตอนไหนคะก่อนนอนสองเม็ดเลย
ก่อนนอน ก่อนสองเม็ดค่ะ
สิ่งที่เห็นเลยกี่วันถึงว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง
ประมาณสัก สิบวันเนี่ย
สิบวันเหรอคะเห็นอะไรคะ
คือสิบวันสำหรับ เรื่องผิวพรรณค่ะเพราะว่าปกติตัวเองจะเป็นคนผิวคล้ำ
ผิวพรรณก่อน ค่ะ
ผิวคล้ำนะคะเป็นคนผิวเอ่อเรียกว่าผิวดำละกัน
อือฮึ
อ่านะคะแล้วก็คือเวลาเราทานไปแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าผิวเราใสขึ้น
อืม
เนียนขึ้นนะคะคือเวลา
ค่ะ
เวลาลูกเวลาคนทั่วไปปกติเห็นเราเนี่ยเขาก็จะว่าเราเปลี่ยนแปลงเขาก็จะทัก
เขาคนรอบข้างทักนะคะจริงๆอะนะคะจะบอกตัวจริงนะคะคุณเปิ้ลไม่ได้ผิวดำอย่างที่บอกอะค่ะผิวสวยมากและตัวจริงสวยมากนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะทีนี้สิบวันเนี่ยคือคือผิวเปลี่ยนแปลงคือผิวใสขึ้นเลยนี่คือสิบวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งอื่นๆล่ะคะเอ่อนอนหลับแล้วก็สบายไม่เหนื่อยอะไรอย่างนี้มีเสริมไหมคะ
เอ่อ คือตัวตัวเราเองเนี่ยสังเกตจาก
แต่
จากเราได้เรื่องผิวพรรณก่อนแล้วก็
ผิว อ๋อ
รวมๆแล้วก็ ถามว่าเวลาเราตื่นเช้าขึ้นมาเวลาเราทานนะคะ เรารู้สึกสดชื่นมันแบบว่าคือเวลาเราตื่นปุ๊บคือเราตื่นได้เลย
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นคนที่นอนตื่น ขี้เศร้านิดนึง
ค่ะเมื่อก่อนนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
จะเวลาตื่นเช้าเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเรายังไม่อยากตื่นแต่พอเราทานเข้าไปเรารู้สึกว่าเราพอเราตื่นปุ๊บเรารู้สึกสามารถจะลุกขึ้นได้เลย
อ่าฮะ ตื่นได้เลยอืมแล้วนอนกี่ทุ่มคะปกติเข้านอน
ปกติจะเป็นคนนอนค่อนข้างดึกประมาณสักสี่ห้าทุ่มบางทีก็เที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม แล้วเมื่อก่อนนี้ก็คือไม่ได้ทานโกเรจินก็อยากจะยังติดอยู่ที่นอนอยู่
อยากจะนอนใช่ค่ะอยากจะนอนยังไม่อยากลุกอยากตื่นสายอะไรประมาณนี้
ตอนนี้พอทานปุ๊บตื่นเลยแล้วทำงานได้ทั้งวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะแล้วจากนั้นทานต่อไหมคะก็คือทานต่อไปเรื่อยๆ
ก็ทานต่อเนื่องทานต่อเนื่องมาก็คือพอหมดก็โทรสั่งพี่เขา
ตอนนี้ทานมากี่กล่องแล้วคะ
อย่าถามว่าเป็นกล่องนะคะถามว่าเป็นปีดีกว่า
เป็น ถามมา ทานมากี่ปีทานมาเป็นปีแล้ว
ใช่เป็นปี
แล้วทานไม่ขาดเลย
ไม่ขาดค่ะต่อเนื่องใช่ใช่
วันละเม็ดสองเม็ดอย่างเงี้ยนะคะตลอดถึงว่านะคะก็ดูสุขภาพแล้วทำงานเอ่อช่างเสริมสวยคือเป็นทั้งเจ้าของร้านและทำเองนะคะแล้วเมื่อกี้ดิฉันก็ได้ถามอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อยืนทั้งวันค่ะมีปัญหาไหมคะเรื่องเส้นเลือดขอดก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทางเจ้าของร้านเสริมสวยอย่างคุณเปิ้ลเนี้ยมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดไหมคะ
มีค่ะเพราะว่าเราเราเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการยืนนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำงานเกี่ยวกับการยืนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอด
ค่ะ อืม
จะตามมาแต่ด้วยที่ว่าตัวเองมีมีมาก่อนหน้าที่จะมาพบผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคือการขึ้นของเขายังขึ้นไม่เยอะแต่พอมาเจอผลิตภัณฑ์ปุ๊บเนี่ยคือการที่จะขึ้นเนี่ยของเขาเนี่ยจะจะลดน้อยลง
ค่ะ เหมือนมันบล็อกไว้เลยไม่ให้ขึ้นมากไปกว่านั้นอีก
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเราอ่านด้วยส่วนผสมของของของผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะมีตัวที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ
เส้นเลือดขอดใช่ไหมคะ
เส้นเลือดขอดการไหลเวียนของเลือดตัวนี้
ค่ะ
เขาก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่ง
โอ้
จนปัจจุบันนี้ก็คือเขาก็คงที่ปกติไม่มีไม่มีการที่ว่าจะเกิดเป็นเส้นนูนมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วพอตอนนี้เท่าที่เห็นคือสิวไม่ขึ้นที่ว่าเรียงเม็ดนี่ไม่มีอีกเลยใช่ไหมคะ
ไม่มี ไม่มีค่ะไม่ขึ้นอีกเลยแล้วถ้าสมมติว่าก็คืออาจจะมีนิดนึงตอนที่ว่าฮอร์โมนเราเปลี่ยนแปลงช่วงระหว่างรอบเดือนของเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนถ้าเขามีปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเขาจะนานแล้วก็ฝ่าเขาจะแบบ อ่าจางจะหายอะไรเงี้ยคือจะหายช้าแต่ว่าพอทานผลิตภัณฑ์ปุ๊บเนี่ยเรื่องเรื่องอ่าเรื่องแผลเรื่องอะไรนี่มันก็จะสมานได้เร็วเหมือนกัน
จางไปอีกใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ทนทุกข์สำหรับสุภาพสตรีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ดูแลใส่ใจตัวเองด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้หน้าใสกริ๊กเลยค่ะแล้วขอโทษนะคะผิวทั้งตัวเลยค่ะคือมันจะออกมาทางแขนด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณเปิ้ลบอกว่านี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เธอสังเกตตัวเองจากตรงนี้เลยจากผิวผิวพรรณเลยว่าเนียนขึ้นแล้วก็ใสขึ้นนะคะก็อยากจะฝากให้คุณเปิ้ลฝากคนที่มีปัญหาเหมือนเราแล้วแบบอยากจะหายหรือว่าอยากจะสวยเหมือนเราบ้างช่วยฝากแนะนำนิดนึงนะคะอ่านตรงนี้เลย
ค่ะ ท่านผู้ที่ได้ ฟังที่เปิ้ลกล่าวมานะคะคือข้างต้นของสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพและเรื่องผิวพรรณและเรื่องสิวนะคะก็ลอง เปิ้ลจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์โกเลเจนละกันนะคะถ้าให้ทุกๆคนเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ได้เข้ามาลองใช้ให้ได้เข้ามาลองรับประทานดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะดีอย่างที่เปิ้ลกล่าวหรือเปล่านะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆค่ะเปิ้ลกล้าการันตีได้เลยเพราะเปิ้ลทานมาเป็นปีแล้วค่ะ
ค่ะนะคะ โอ้สุดยอดมากๆเลยต้องขอขอบคุณค่ะ แล้วณโอกาสนี้นะคะเออกล่องเนี้ยค่ะ ต้องขอมอบให้กับคุณเปิ้ลนะคะ
ค่ะ
แล้วให้ทานต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้ที่เราได้มีโอกาสทีมงานมา
ค่ะ
ก็ขอมอบให้คุณเปิ้ลเป็น เป็นอยากให้คุณเปิ้ลทานต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ช่วยแนะนำแล้วก็บอกคนที่มีปัญหาต่อนะคะอันนี้ขอมอบให้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ